มานั่งอยู่ครับ
เดือนสิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนนี่เพิ่งปลด อืม
นี่
อืม
นี่มันจะหานี่เลยมา นึกถึงก็ต้องมาหาเพิ่นตอนมาคุยกันเบิ่งครับ
อ๋อ
เลยโทรไปหา
แล้วทำไมแม่ไม่มาเลย
ผมนะผมเรียนตั้งหกเดือน พี่สาวอยากได้นอก
เวลาสู่ขอนี่แม่อย่างเดียว
แต่คือกูแท้ยังครับผมงงนะครับคือยังเนาะเราก็ว่า
ไปไปชวนไปบอกพ่อมามอบตัว
เออผ้าไปผมต้องมามันต้อง
ก็มา
ผมก็บ่ให้นั่นนี้
พิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจแล้วก็นะเป็นต่อสู้กันเอง
เดี๋ยวเขาให้ขึ้นไปพบเลย
ทำไร
พ่อทั้งสองคนรอที่ห้องที่ห้องผม
ครับ
เกม เดี๋ยวก็ว่าอยู่เกมนี่มารับหมูเจ้าแม่บักเกมในห้องผมไปรับอยู่หอเก่านี่ตั้งแต่เดือนกันยา
กันยาปีเดียว
แม่นครับกันยาปีบางหันนี่ครับ
เปิดเขาก็เปิดห้องเลยครับ แล้วผมก็เข้าไปเปิดไฟแล้วก็เว้ากันแล้วผมก็ปิดห้องครับ แล้วเขาบอกว่าเขาเหลี่ยมตาครับ ผมก็ปิดไฟนอนเขาบอกเขานอนนะครับ ผมก็เข้าไปนอนครับ
เขาบอกให้เรานอนนำ
ครับ
อ่ะแล้วเป็นยังไงมันเกิดเหตุ
กวนกันครับหยอกกันนี่นะครับ
อืม
มันหงุดหงิดนะครับคนเป็นเม่นนะครับ
อืม
มันก็กัดครับ ผมเลยกำข้อซิดออกนี่ครับ
รู้จักกับไอ้ทางผู้ชายมาก่อนเหรอ
รู้จักครับ
อ๋อรู้จักกัน
ครับ
แต่ซื้อยาไปหรือยังไง
ว่าจะพานไปซื้อยาแล้วครับมันว่าบ่ไปแล้วมันสินอนผมมันเลยบอกผมนอนนำครับ
ไปหา ผู้หญิงคนนี้บ่อยไหม
บ่อยครับ
รู้จักกัน เป็นเป็นแฟนกันไหมหรือยังไง
ประมาณเจ็ดเดือน
ประมาณห้าหกเดือนครับ
ห้าหกเดือน
บอกต่อเลยครับมันมีแชทมีหยังอยู่นี่ครับซุ่มนี่ครับ ผมเอาลงเบิดแล้วครับ
อ๋อคือมีหลักฐานแชท
ครับ เคยเว้ากันมาบักหลายครับบ่ได้ลบออกจากกันครับ ซุ่มรูปซุ่มหยังก็อยู่มันนี่ครับอยู่ผมหมดครับ
ค่ะ แล้วเราเข้าไปหวังจะข่มขืนเขา
บ่ครับบ่เห็นบ่เลยครับ ก็เคยเข้าไปหากันเรื่อยๆใช่ไหมครับ ผมก็รู้ว่ามันเป็นนิสัยนี่ครับ มันอารมณ์ร้อนไหมครับ มันถือมีดเดะครับตอนนั้นครับ ผมเห็นถือมีดครับ ผมเหลี่ยมวับแล้วผมก็เปิดประตูเลยผมแล่นเลยแหล้วครับ แต่กี้มันบ่มีกล้องนะครับ
น้องเห็นกล้องไหม
เดี๋ยวนี้เพิ่นติดตอนมันเพิ่นเฮ็ดใหม่แหมครับ
อ่า
เพิ่นบ่ติดกล้องบ่ครับที่แรก
เออเห็นเห็นเห็นน้องยกนิ้วยกอะไรให้กล้องอยู่ใช่ไหม
ผมถามมัน บ่ครับ มีผมตอนผมเฮ็ดจั่งซี้ครับ ว่ามีมันแล่นออกมาบ่ผมว่า ว่าสิถามบักอันนี้ครับ
ก็หลังจากที่ทางผู้ถูกกล่าวหานะครับได้เห็นข่าวใน ทีวีหลายๆช่องที่เสนอกันนะฮะก็วันนี้ก็ทางผู้ถูกกล่าวหาก็ขอติดต่อเข้ามามอบตัวโดยทาง พ่อนะฮะได้พาเข้ามามอบตัวกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับในส่วนของที่ตำรวจหลังจากที่มอบตัวแล้วก็คงจะต้อง ดำเนินการตามขั้นตอนก็จะสอบปากคำผู้เสียหายแล้วก็ แล้วก็สอบปากคำผู้ต้องหานะครับแต่ว่าคำให้การผู้ต้องหาเนี่ยจะให้การยังไงก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปตรงนี้
แต่ตอนนี้ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาใครใช่ไหมครับ
ก็เดี๋ยวพอมอบตัวแล้วคงต้องแจ้งข้อกล่าวหา
ในเบื้องต้นเป็นไงบ้างครับหลังจากพูดคุยสอบถามทางผู้ถูกกล่าวหา
ผู้ถูกกล่าวหาก็ว่านะครับถูกไอ้ทางผู้กับไอ้ ผู้ถูกกล่าวหาใช่ไหมก็บอกว่าเคยรู้จักกับทางผู้เสียหายมาก่อน นะครับแต่ว่าวันเกิดเหตุก็ได้เข้าไปที่หอพักนี้จริง นะครับก็ในส่วนรายละเอียดก็คงจะปรากฏในสำนวน
ในการสอบสวนสืบสวนจะใช้เวลาประมาณกี่วันครับ
ก็ไม่น่าจะนานนะเพราะเป็นคดี ไม่สลับซับซ้อนอะไรตรงนี้